สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะ ก็มาพบกับช่อง Set Channel ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากเลยนะเนี่ย วันนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาเชื่อพี่เชื่อสามีตา แบบนี้นะครับ เพลงนี้เขาก็กำลังฮิตเด็กๆน่าจะชอบนะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว ถ้าใครชอบชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ถ้าชอบนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กันมาเยอะๆเลยนะ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาให้ช่อง Set Channel ด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามแฟนเพจของพี่เนียนะครับ กดไปเลย YouTube ช่อง Set Channel Facebook ตีเนียชัยพัฒน์ พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวพี่อาจจะแปะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ที่ตรงนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอให้กดติดตาม เพราะช่องเนี้ย มีแต่ช่องสนุกนะ เนี่ยดูพี่ตะ เนี่ยช่องเนี้ยมีแต่ช่องสนุกแบบกึกๆเลยอะ ช่องเนี้ยมีแต่ช่องสนุกมาก ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว พี่เนี่ยหวังว่าคงจะชอบคลิปเกี่ยวกับช่อง Set Channel นะ หวังว่าคงน่าจะชอบแหละ ตอนนี้นะ น้องเจก็อยู่ข้างนอกพี่เนี่ยก็มาอธิบายนะ อธิบายคลิปนะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ ชุดโกโกวาเพียชามีตา แบบนี้พี่หวังว่า น้องๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ฮะ พี่ก็หวังอย่างนี้แหละว่าน้องๆทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Set Channel สำหรับวันนี้พี่เนี่ยก็ คลิปนี้ก็ได้ข้อคิดดีด้วยอย่าลืมกดติดตามช่อง Set Channel และก็กดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Set Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายยังไงแล้วทุกคนก็อย่านอนติดใจให้มากเดี๋ยวจะติดเป็นนิสัยนะครับวันนี้ขอไปดูน้องเต็ดก่อนนะบ๊ายบาย